รัฐบาลมีนโยบายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียม และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง รัฐบาลจึงมอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และขับเคลื่อนบูรณาการงานด้านคนพิการ จึงได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ องค์กรคนพิการและทุกภาคส่วน ในการร่วมกันผลักดันยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับงานด้านคนพิการ สร้างสังคมที่ปราศจากอุปสรรค สนับสนุนนวัตกรรมต่างๆ ที่เอื้อให้คนพิการสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ ตลอดจนแนวทางและมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบและกลไก ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในการเพิ่มศักยภาพของคนพิการในการประกอบอาชีพ ให้มีงานทำและมีรายได้มากขึ้น สามารถดำรงชีวิตอิสระอย่างเสมอภาค เท่าเทียม และอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกับทุกคนในสังคม ปัจจุบันประเทศไทยมีคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน 2,116,751 คน คิดเป็นร้อยละ 3.20 ของประชากรทั้งประเทศ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จึงได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อขยายเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ กับสถาบันการศึกษา และหน่วยงานเครือข่าย รวมจำนวน 74 แห่ง เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2564 ซึ่งกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดสัมมนาวิชาการระดับชาติด้านคนพิการ โดยหมุนเวียนเจ้าภาพร่วมกับสถาบันการศึกษาเป็นประจำทุกปี เพื่อรวบรวมและเผยแพร่ผลงานวิจัยวิชาการ และนวัตกรรมด้านคนพิการสู่สาธารณะ ตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปัจจุบันจำนวนกว่า 270 เรื่อง ปี 2565 นี้ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวร และสถาบันการศึกษา หน่วยงานที่ร่วมลงนามความร่วมมือจำนวน 74 หน่วยงาน จัดงานสัมมนาวิชาการระดับชาติ ด้านคนพิการครั้งที่ 14 ภายใต้แนวคิดการขับเคลื่อนอาชีพสำหรับคนพิการในยุคโควิด ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการจัดงานสัมมนาวิชาการระดับชาติด้านคนพิการครั้งที่ 14 ประจำปี 2565 นี้ รูปแบบไฮบริดมีทั้งออนไซต์และออนไลน์ ประกอบด้วยกิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ การมอบธงเจ้าภาพในปี 2566 การปาฐกถาพิเศษทางวิชาการ หัวข้อ โอกาสในอนาคตสำหรับการทำงานของคนพิการหลังโควิด-19 และนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านอาชีพสำหรับคนพิการในอนาคต และการเสวนาทางวิชาการในหัวข้อ การสร้างอาชีพปกติวิถีใหม่ New Normal ในอนาคตสำหรับคนพิการ การจัดนิทรรศการด้านนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการ และการออกบูธ การนำเสนอ การประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการ ตลอดจนนำเสนอและประกวดบทความวิชาการ บทความวิจัย ซึ่งจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้านงานวิจัย วิชาการ นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ การพัฒนาเทคโนโลยีและอาชีพ อันเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ระหว่างสถาบันการศึกษา นิสิต นักศึกษา บุคคล หน่วยงานที่ให้บริการทางวิชาการ และมีการเผยแพร่ต่อสาธารณะ การจัดงานในครั้งนี้ มุ่งหวังให้มีการขับเคลื่อนและขยายผลงานวิจัยด้านการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากนวัตกรรม และเทคโนโลยี ซึ่งจะนำไปสู่สังคมยั่งยืนของคนทั้งมวลต่อไป